ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ กุ้งก็สุกแล้วนะครับกุ้งก้ามกรามนะครับตัวแบบไซส์กำลังงามนะครับประมาณ 12-13 ตัวกิโลนะครับนะจวดๆเลยนะครับตัวใหญ่ๆเลยครับก่อนรับชมกรุณากดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ จุงกะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับป้าแดงเพลินเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็จะ ทำเมนูนะครับ กุ้งก้ามกรามนะครับ นึ่งแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับนะครับก็พอดีไปตลาดมานะครับแล้วก็ได้กุ้งนะครับก้ามกรามนะครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับนะไซส์ประมาณ 13-14 ตัวนะครับกิโลหนึ่งนะครับนะก็ วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งนะครับนะตอนนี้ก็ เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับตอนนี้เราก็ตั้งไฟพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เอากุ้งลงไปเลยนะครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับเราก็เอากุ้งใส่ลงไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามานึ่งกันนะครับประมาณสัก10 นาทีเนาะเพราะกุ้งมันไม่น่าจะใช้เวลาในการนึ่งนานขนาดนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับครับก็ผ่านไป10 นาทีนะครับตอนนี้ก็กุ้งก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา จวดๆกันต่อเลยครับ จุงกะแม่วงปูนเรื่อนเฮียนะครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็พบกับป้าแดงเพลินหรือว่าทิศเพลินนะครับช่อง PO เซราะกราว Channel นะครับนะก็เป็นช่อง YouTube ช่องเล็กๆนะครับกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เช่นเดิมนะครับก็พบกับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มากินนะครับพอดีนะครับเราไปซื้อกุ้งก้ามกรามนะครับตัวแบบไซส์กำลังงามนะครับประมาณ 12-13 ตัวกิโลนะครับนะ เนี่ยนะครับจวดๆเลยนะครับนึ่งเรียบร้อยนะครับนะก็อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มแบบซีฟู้ดเด็ดๆนะครับวันนี้ก็มีผักเคียงของเราก็จะเป็นถั่วพูนะครับนะถั่วพูนะครับเนี่ยถั่วพูนะครับนะหรือว่า ภาษาอีสานเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ ก็จำไม่ได้นะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระถินนะครับอ่ะ แล้วก็มีมะระขี้นกด้วยนะครับแล้วก็ แตงกวานะครับถั่วฝักยาวนะครับนะ แล้วก็วันนี้ก็มีเนี่ยนะครับกะเพรานะครับกะเพราปลาหมึกหน่อยหนึ่งนะครับนะแกมด้วยนะครับแล้วก็ ข้าวหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะก็ครับก่อนที่จะรับชมนะครับก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถามข่าวพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับสบายดีไหมครับผมก็สบายดีนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนสบายดีนะครับปลอดภัยจากโรคโควิด -19 นะครับหรือว่าโอไมครอนนะครับนะโอเควันนี้เดี๋ยวเรามากินนะครับกุ้งนึ่งนะครับนะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะครับจวดๆนะครับเอาเลยนะครับจัดเลยแล้วกันนะครับ เห็นกระถินแล้วก็นะครับ น้ำลายไหลนะครับขอเอาผักก่อนแล้วกันนะครับนิดนึงนะครับนะกระถินก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ก็กิน กับแม่บ้านสองคนเหมือนเดิมนะครับนะ ส่วนเด็กๆก็ยังไม่ตื่นกันนะครับ ถึงตื่นเขาก็ไม่กินกับเรานะครับเด็กนี่ไม่กินทะเลเลยงงมากเลยเด็กบ้านนี้ นี่นะครับอร่อยมากนะครับจุดๆเลยครับ น้ำจิ้มแซ่บๆนะครับ พ่อแม่พี่น้องมาทานด้วยกันเด้อ นะครับ แน่นๆมันกุ้งนะครับ จุดๆเลยครับอร่อยเลยครับ มาเด้อทานด้วยกันนะครับ ตามด้วยมะระขี้นก ขมอำลำเลยนะครับ ละวิ่งนะครับ ถ้าภาษาเขมรก็เรียกว่าละวิ่ง อร่อยมากทุกคนขออนุญาตใช้มือเด้อ จวดๆ อร่อยนะครับกุ้งแม่น้ำ แตงกวานะครับ ก็ซื้อมากิโลหนึ่งนะครับ มะระขี้นกนะครับลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่นี่แก่ ตัวใหญ่ๆเลยครับ เนื้อขาวๆเลยนะครับ กุ้ง อร่อยจวดๆตัวเล็กๆมันเป็นกุ้งก้ามกรามไม่เขาเรียกว่ากุ้งกุลากุ้งกุลาดำหรือไม่ก็กุ้งทะเลอันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำ กุ้งน้ำจืด แต่ทุกวันนี้เขาสามารถพัฒนาสายพันธุ์สามารถเลี้ยง ในน้ำกร่อยหรือว่าน้ำทะเลได้แล้ว อร่อยครับ ชิมนะครับ จวดจวด อร่อย แซ่บๆจวดๆเลยครับ พ่อแม่พี่น้องบางคนบางท่านก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนก็หยุดยาว อร่อย โอ้ คิดว่าจะไม่หมด <laughs> เรียบร้อยเลยกุ้งกิโลนึงแซ่บจวดๆอร่อยจริงๆนะจ๊ะ ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ท่านใดยังไม่ติดตามก็กดติดตามให้ด้วยครับแต่ถ้ายังไม่พร้อมที่จะติดตามก็ดูไปก่อนก็ได้แต่ท่านเข้ามารับชมเราก็ดีใจแล้ว อู้จวดๆเลยครับแซ่บ เอามาชิ้นสุดท้าย
เอาเลยค่ะ
เขาบอกว่า กินสุดท้ายได้สามีหล่อนะ ถ้าผู้ชายกินเขาบอกว่าได้ภรรยาสวย อ่ะโอเคครับ คำสุดท้าย ชิ้น อร่อย หมดพอดี อิ่มพอดีนะครับ หมดเกลี้ยงเลยนะครับ อร่อยจวดๆเลยนะครับเผ็ดวันหลังต้องเพิ่ม2 โลนะก็อิ่มนะครับหมดแล้ว หมดพอดีนะครับก็ดื่มน้ำหน่อยละกันนะครับนะ อร่อย สุดยอดนะครับ รู้งี้ซื้อมา2 กิโลก็ดีนะครับก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับถ้าหากว่าเข้ามาดูแล้วนะครับก็ชอบนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับแดงเพลินหรือว่าทิดเพลินด้วยนะครับวันนี้ก็ คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็อกุลแมวบองโปนเรื่องเนี่ยนะครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะครับจุงกะสวัสดีครับพบกันใน EP หน้าครับบ๊ายบาย อร่อยมากกุ้งก้ามกรามจวดๆครับ